ข้อคิดประจำวันพุธ มาดูกัน คนเกิดในวันพุธเนี่ยนะ ไม่มีอะไรที่มันจะเด่นนะ เกินไปกว่า การเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ช่างคิดช่างพูด ที่จริงคนเกิดวันพุธเนี่ย เป็นคนที่ใจดีใจกว้างคนหนึ่งนะ ถ้านับดูแล้วเนี่ย วันพุธเนี่ย มักจะเฝ้ามองดูคน แล้วก็ดูซิว่าเขาจะแสดงออกยังไง มีอะไรพอช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเหลือคน ถือว่าเป็นคนใจกว้างคนหนึ่ง แม้ว่าบางครั้งจะโลกส่วนตัวสูงนะ คือบางครั้งอ่ะ เราอ่ะคุยกับคนวันพุธเนี่ย เราอาจมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับจะสนิทกับเราได้ง่าย แต่พอคุยอะไรไปลึกๆแล้ว เอ๊ะเขาไม่ได้บอกทั้งหมดหรอก เขาก็มีในส่วนที่เก็บเอาไว้เป็นอะไรนะลึกๆในใจมากพอสมควร ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งนะ เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่ง ความที่วันพุธเนี่ย เป็นคนใจดีใจกว้างเนี่ย หลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะ ต้องระวังข้อคิดข้อแรกคือ เวลาที่เราอ่ะทำอะไรดีให้ใครแล้วอ่ะ เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอก ว่าใครเขาจะมาตอบแทนเราอ้าวมันมีความสุขมากกว่านะ เวลาที่เราให้อ่ะ จงหยิบยื่นให้ แล้วก็ลืมมันไปซะ เออ หยิบยื่นให้ แล้วก็ลืมไปซะ ลืมไปว่าฉันเคยให้ใครมาก่อน <laughs> เรามันจะสุขใจไงพวกเรา แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกว่าใครติดค้างอะไรเรา แล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งน้อยใจ ว่าทำไมทำคุณคนไม่ขึ้น ไม่เห็นคุณค่า เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยไม่มีคำนี้แล้วนะ เพราะอาจารย์สอนตั้งแต่ตอนเนี้ยที่พวกเราได้ยินอาจารย์เนี่ย ว่าเมื่อทำอะไรให้ใครแล้ว ลืมซะ ลืมไป ลืมไปเลย ให้รับรู้แต่ความรู้สึกว่าเราสุขใจสบายใจ ตอนที่เราได้ทำให้เขาแล้ว เข้าใจป่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่คนเกิดวันพุธน่ะ จะได้ข้อคิดข้อแรกแล้วก็คือว่า ใจดีกับคน แต่ไม่ต้องคาดหวัง คือถ้าเราอ่ะ จะใช้ศักยภาพของเรา ในการทำธุรกิจทำมาหากินการเงินการทองอะไรทำมาค้าขายธุรกิจเราก็เต็มที่ไปเลย แต่ไอ้บทที่เราใจดีกับคนอ่ะจากความจริงใจอ่ะ เราให้นะเราไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน เราให้แล้วก็หันหลังกลับเราก็ลืมไปอย่างที่อาจารย์พูดบ่อยๆแบบนี้เราจะมีความสุขมากกว่า ไปตามคิดว่าเออ ทำไมเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเออนี่ข้อคิดข้อแรกนะเพราะยังไงเสีย เราก็ห้ามให้ตัวเองใจกว้างใจดีไม่ได้แล้วอย่างไรเสีย เราก็ไปควบคุม ให้คนที่เขารับอะไรจากเราไป มาซาบซึ้งมาตอบแทนไม่ได้เราสู้ไม่สนใจเราทำแล้วเราสุขใจก็ทำไปเลยอย่างนี้ดีกว่านี่ข้อคิดข้อแรกนะ คนเกิดวันพุธเนี่ยนะ อาจารย์จะบอกว่า ถ้าหากว่า มันมีความรู้สึกว่า เราอ่ะ จะทำอะไรดีให้ มัน เกิดประโยชน์ ทำให้คนอื่นอ่ะเขาหัวเราะเขามีความสุข โดยใช้ศักยภาพ ในการคิดการพูดของเราเนี่ยแหละ แล้วพอถึงเวลาที่เราอยากมีโลกส่วนตัวใช่ไหม เราก็กลับไปอยู่ในโลกส่วนตัวเราเหมือนเดิมนั่นแหละ อาจจะเหงาหน่อยนะ อาจจะเหงาหน่อยนะ เพราะว่าน้อยคน จะเข้าใจคนเกิดวันพุธจริงๆคล้ายๆกับว่า เขามองว่าเราเป็นคนที่ปิดตัวเอง เขาพยายามจะเข้ามาหาเรา แต่เข้ามาได้แค่ เหมือนเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ ซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ เรา จะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็ย้อนกลับไปหา กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำคนเดียวเงียบๆได้นะตอนนี้ดังนั้นถ้าว่ากันตามตรงนะ เตรียมกิจกรรมที่มัน ทำคนเดียวได้อะเอาไว้เยอะๆเอามันมีตั้งหลายอย่างใช่ป่ะออกกำลังแบบคนเดียวไม่ต้องเล่นเป็นทีม อ่านหนังสือดูหนังฟังเพลง เอ่ออยู่ใน อะไรบางอย่างที่มันจะ ทำได้ด้วยตัวเอง แบบนี้ เราก็จะมีความสุขพอสมควร แต่วันหนึ่งอะ ถ้าฟ้าเขาส่งคู่มาให้เราแล้วนะซึ่ง ก็ตรวจได้นะใครที่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอคู่แท้ เมื่อไหร่ถึงจะตกลงปรงใจบางทีการมีคู่ของเกิดวันพุธเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับ ความมั่นคงทางด้าน การเงินการทองทำนองเนี้ย พอวันพุธพูดไปแล้วว่า เกิดมารวยอ่าแต่อาจจะโดดเดี่ยวนะอาจจะโดดเดี่ยวซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปถือว่า เป็นเรื่องใหญ่หนักหนาสาหัสอะไร ส่วน เดี๋ยวดูซิมีเวลาพอพูดถึงพุธกลางคืนได้ไหมอ่ะพอได้ส่วนพุธกลางคืนเนี่ย ก็จะ เหมือนกับ มีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมา ด้วยที่ว่าทำอะไรแล้วไม่เหมือนใคร ปฏิภาณไหวพริบดี แต่ แต่ปัญหาของคนพุธกลางคืนเนี่ยต้องระวังต่อ ไอ้ศักยภาพของตัวเองอะ ที่ ฉลาดถ้าพูดตรงๆคือมีปฏิภาณจนถึงขั้นฉลาดแกมโกงเนี่ยระวังจะเข้าไปสู่ เส้นทางของสีเทาได้ง่ายๆแต่ถ้ามองในแง่ดีอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนๆแล้วอาจารย์บอกอย่างนั้น อาชีพสีเทาที่เราทำเนี่ย เราก็ ทำได้ดีได้แหละแต่ก็ประคับประคองตนเองให้มันพออยู่ในลู่ทางที่มัน ดำเนินชีวิตได้แบบปกติสุขพูดงี้ดีกว่า ยังไงก็แล้วแต่ ข้อคิดของคนที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ที่ปรวนแปรขึ้นขึ้นลงลงไม่ยอมคนแต่ไอ้บทที่จะเชื่อคนง่ายก็หูเบาจนน่ากลัว เออ ไอ้ตรงเนี้ย เราอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังให้มาก พูดโดยรวมนะไม่ว่าเป็นพุธกลางวันกลางคืนเนี่ย ให้เรารู้ว่าการที่เรามี วาจาที่มันใช้การได้ดี มันเป็นคุณสมบัติติดตัวที่ เราสามารถจะใช้ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ จงใช้ให้มันถูก ทิศถูกทาง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ทำร้ายใครโอเคไหม ไม่ทำร้ายใคร ไม่ใช้ไปในทางที่ เป็นอาวุธ เพราะไม่งั้นมันจะย้อนกลับมา ทำร้ายตัวเอง สมองความคิดการวางแผน ถือว่ามีความเป็นเลิศในบรรดาเจ็ดวัน ก็ ให้เราใส่เอา ความมี ชีวิตชีวาเข้าไปเราจะได้มีเสน่ห์ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ เหมือนกับแข็งๆอยู่ในโลกของตัวเอง เอ่อเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไป ไอ้สิ่งที่เป็นคุณสมบัติด้านดีของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ออกมาให้คนที่เขาควรเห็นก็เห็นมากพอสมควรหลายต่อหลายครั้งคนวันพุธนะไม่รู้จักที่จะเปิดตัวไม่รู้จักที่จะ แสดงออกถึงสิ่งที่ เป็นความรู้สึกของตัวเองอ่ะ คนที่เขาจะรักเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้ใจเรา ลองคิดดูก่อนแล้วพานไปรักคนอื่นซะก็มีคนที่จะเอางานเอาเงินมาให้เราหลายต่อหลายครั้ง พอรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้จักเรามากพอ ก็ขาดความเชื่อมั่นที่จะ ให้งานให้เงินเราก็มี ดังนั้นรู้จักแสดงออกมากขึ้น รู้จักใส่ความ รู้สึกของเราอ่ะ ลงไปเพราะว่ามนุษย์นั้นน่ะ สื่อสารนะกันด้วยคำพูดอ่ะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นภาษากาย การขยับตัวท่าทีที่แสดงออกอ่ะ คนที่เขาได้เจอคนวันพุธเนี่ย เขาว่าจะอ่านทั้งหมดแล้วเขาจะรู้สึกทั้งหมดเลย ดังนั้นวันพุธนี่นะถ้าไม่รู้ทำยังไง สร้างเสียงหัวเราะเออสร้างเสียงหัวเราะให้คนเขารู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น ทำแบบนี้เราก็จะมีความสำเร็จมากขึ้นทั้งในเรื่องของ อ่าความสัมพันธ์ส่วนบุคคล ทั้งในเรื่องของ อ่าความสำเร็จทางด้านธุรกิจการงาน